คุณเคยถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์เป็ดไหมคะ คนที่ทำได้หลายอย่าง แต่ไม่เก่งสักอย่าง แล้วถ้าจะบอกว่านั่นคือพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ และมันคือกุญแจสู่ความสำเร็จในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วล่ะคะ วันนี้เราจะมาถอดรหัส สาม สูตรลับของเป็ด ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรตึง เรียนรู้จากอัจฉริยะระดับโลก และงานวิจัยที่ชี้ขาดกันไปเลยค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้จนชินหูใช่ไหมคะ พอเราสนใจอะไรหลายอย่างทำได้หลายเรื่องหน่อย ก็มักจะมีเสียงกระซิบเบาๆตามมาว่า ระวังนะ จะกลายเป็นเป็ด ที่ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ เดินก็ได้ แต่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง คำพูดพวกนี้มันบั่นทอนใจเราไม่น้อยเลยนะคะทำให้เรารู้สึกเคว้งคว้าง ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เริ่มตั้งคำถามว่า หรือเรามันเป็นแค่คนจับฉ่ายจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หยุดความคิดนั้นไว้ก่อนเลย เพราะโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังหมุนกลับด้าน และคนที่ถูกเรียกว่าเป็ดกำลังจะกลายเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุด วันนี้เราจะมาพลิกมุมมองกันค่ะ จากเป็ดง่อยที่ใครๆก็ประมาท ไปสู่การเป็นเป็ดตึงขั้นเทพที่ใครๆก็ต้องอิจฉา เป็ดตึงคืออะไรนะหรอคะ ก็คือคนที่มีทักษะหลายๆ แล้วสามารถเอาทักษะเหล่านั้นมาผสมผสาน เชื่อมโยงกัน จนเกิดเป็นความสามารถใหม่ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ยังไงล่ะคะ มาเริ่มกันที่สูตรลับแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สูตรที่หนึ่งมีชื่อว่า The Da Vinci Code ไม่ใช่รหัสลับในหนังนะคะ แต่มันคือรหัสสู่ความเป็นอัจฉริยะของชายที่ชื่อ Leonardo da Vinci ถ้าจะหาต้นแบบของคำว่า เป็ดตึง ที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ต้องเป็นคนนี้ละค่ะ ดาวินชีไม่ได้เป็นแค่จิตรกรที่วาดภาพโมนาลิซา แต่เขายังเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร นักประดิษฐ์ นักกายวิภาค สถาปนิก และอีกสารพัดอย่างในคนคนเดียวกัน หลายคนอาจจะคิดว่า โห ทำเยอะขนาดนี้มันจะไปสุดได้ยังไง แต่นี่ล่ะค่ะ คือความลับ ความเป็นเป็ดของดาวินชีไม่ได้ทำให้ความรู้ของเขาตื้นเขิน ตรงกันข้าม มันทำให้ความรู้ของเขาลึกซึ้งและเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าทึ่ง ลองคิดตามดูนะคะ การที่เขาศึกษากายวิภาคศาสตร์อย่างละเอียดทำให้เขาวาดภาพมนุษย์ได้สมจริงอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน การที่เขามีความเข้าใจในหลักฟิสิกส์และวิศวกรรม ก็ทำให้เขาสามารถออกแบบเครื่องจักรกลต่างๆ ที่ล้ำยุคสมัยไปหลายร้อยปี หรือแม้แต่การสังเกตการไหลของน้ำ ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพวาดเส้นผมที่สลวยสวยงามของเขา ดาวินชีคือข้อพิสูจน์ชั้นยอดเลยค่ะว่า การมีความรู้จากหลาย ๆ แขนง ไม่ได้แปลว่าเราจะจับฉ่าย แต่มันคือการเปิดประตูสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ๆ โดยการเชื่อมโยงจุดความรู้ที่คนอื่นมองไม่เห็น นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สูตรที่ สอง สูตรนี้เรียกว่า The Federer Effect ค่ะ ชื่อนี้มาจากหนังสือที่ดังมาก ๆ เล่มหนึ่ง ชื่อว่า Range เขียนโดย David Epstein ซึ่งเขาได้ศึกษาเส้นทางของคนเก่ง ๆ ระดับโลกมากมาย แล้วก็พบความจริงที่น่าสนใจสุด ๆ เขาได้ยกตัวอย่างนักเทนนิสในตำนานอย่าง Roger Federer รู้ไหมคะว่า ในขณะที่นักกีฬาหลายคนถูกพ่อแม่เคี่ยวเข็ญให้ฝึกซ้อมกีฬาเฉพาะทางอย่างหนักตั้งแต่ยังเด็ก แต่เส้นทางของเฟเดอเรอร์กลับตรงกันข้ามเลยค่ะ ในวัยเด็กเขาลองเล่นกีฬามาสารพัดอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสกี มวยปล้ำ ว่ายน้ำ ไปจนถึงฟุตบอล เขาไม่ได้รีบร้อนที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่เลือกที่จะสำรวจและเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกีฬาหลายๆ ประเภท แล้วผลลัพธ์คืออะไรนะหรอคะ เอปสไตน์ชี้ให้เห็นว่าการที่เฟเดอเรอร์มีพื้นฐานจากกีฬาหลายชนิดทำให้เขามีทักษะการเคลื่อนไหว การคาดการณ์และการปรับตัวในสนามเทนนิส ที่เหนือกว่าคู่แข่งที่ฝึกมาสายตรงซะอีก นี่คือแนวคิดที่สำคัญมากๆค่ะ ที่เรียกว่ากว้างก่อนแล้วค่อยลึกทีหลัง การเป็นเป็ดในช่วงแรกของชีวิต เหมือนกับการสร้างฐานรากของพีระมิดให้มันกว้างและมั่นคง แม้ว่าช่วงแรกอาจจะดูเหมือนเติบโตช้ากว่าคนที่พุ่งทะยานขึ้นไปทางเดียว แต่ในระยะยาวแล้ว คนที่มีฐานกว้างจะสามารถต่อยอดไปได้สูงกว่า ไกลกว่า และที่สำคัญคือ ยืนระยะได้นานกว่าด้วยความยืดหยุ่นที่หาใครเทียบได้ยาก มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงสูตรลับสุดท้าย สูตรที่ สาม The Medici Effect ค่ะ แนวคิดนี้มาจากตระกูลเมดิชี ตระกูลผู้ทรงอิทธิพลในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือยุคเรเนซองส์ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ตระกูลนี้ไม่ได้ร่ำรวยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นผู้อุปถัมภ์คนสำคัญที่ดึงดูดศิลปิน นักวิทยาศาสตร์ กวี นักปรัชญา และผู้เชี่ยวชาญจากหลายๆ สาขาให้มารวมตัวกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เมื่อคนเก่งๆ จากต่างสายงานมาเจอกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มันก็เกิดการระเบิดทางปัญญาครั้งยิ่งใหญ่ เกิดเป็นนวัตกรรม และผลงานสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล นี่แหละค่ะ คือหัวใจของ The Medici Effect คือการที่เรานำความรู้ ประสบการณ์ หรือทักษะจากโลกหนึ่ง มาผสมผสานกับอีกโลกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวเข้ากันเลย แล้วมันจะก่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มีงานวิจัยมากมายเลยค่ะ ที่ยืนยันเรื่องนี้ว่า ทีมที่ประกอบด้วยคนที่มีพื้นฐานหลากหลาย มักจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ดีกว่า และสร้างสรรค์นวัตกรรมได้มากกว่าทีมที่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญในสายเดียวกัน พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เมื่อเราเอาความรู้ด้านการตลาด มาเจอกับความรู้ด้านจิตวิทยา เราอาจจะได้แคมเปญโฆษณาที่โดนใจคนแบบสุดๆ หรือเมื่อเราเอาวิศวกรมาทำงานร่วมกับนักออกแบบ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้ดีเยี่ยม พลังของการเป็นเป็ดก็คือการที่เรามีวัตถุดิบจากหลายๆ แหล่งในตัวเราเองนี่แหละค่ะ พร้อมที่จะเอามาผสมข้ามสายพันธุ์ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไร้ขีดจำกัด มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ การเป็นเป็ดไม่ใช่ข้อจำกัด ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือสุดยอดกลยุทธ์สำหรับการใช้ชีวิตและการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว และไม่แน่นอนแบบนี้ ในโลกที่ความรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน และความรู้เก่าก็ล้าสมัยอย่างรวดเร็ว คนที่ยึดติดอยู่กับความเชี่ยวชาญแค่เรื่องเดียว อาจจะกำลังเสี่ยงมากกว่าด้วยซ้ำ แต่เป็ดตึงนี่แหละค่ะ คือคนที่จะอยู่รอดและเติบโต เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะพวกเขาคือคนที่สามารถเชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันได้ พวกเขามองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น พวกเขาสามารถสร้างสรรค์ทางออกใหม่ๆ ที่ไม่มีใครเคยคิดถึงมาก่อน ปรับตัวได้เร็ว เรียนรู้ได้ไว และพร้อมที่จะเป็นผู้บุกเบิกในทุกสถานการณ์ นี่แหละค่ะ คือพลังที่แท้จริงของความว่ากว้างไกล ที่ทำให้เราเป็ดตึง โคตรตึง กว่าใครๆ ในโลกยุคใหม่ ดังนั้น ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังฟังอยู่ และรู้สึกมาตลอดว่าตัวเองเป็นเป็ดทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสักที ขอให้คุณหยุดกังวล แล้วเปลี่ยนมาเป็นความภูมิใจได้แล้วค่ะ ทักษะที่หลากหลายของคุณไม่ใช่ข้อด้อย แต่มันคือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จงเปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ต่อไป ไม่ต้องกลัวที่จะกระโดดไปลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ เพราะทุกๆประสบการณ์ ทุกๆทักษะที่คุณเก็บสะสม มันคือชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่รอวันให้คุณนำมาประกอบกัน เป็นภาพที่สวยงามและยิ่งใหญ่ในแบบของคุณเอง ถ้าคุณเป็นหนึ่งในเป็ดที่กำลังสงสัยในตัวเอง คุณอาจเป็นเป็ดตึงคนต่อไปก็ได้นะคะ ลองคิดดูสิคะว่าทักษะหลากหลายที่คุณมี จะสามารถนำมาผสมผสานกัน เพื่อพลิกเกมชีวิตของคุณได้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยสิคะ ว่าคุณคิดยังไง ชอบไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ